ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทย เมื่อคุณยายบรรเจิดศรี ยมาภัย นักแสดงอาวุโสผู้ที่แฟนๆรู้จักกันดีในบทบาท คุณยายนวลจากละครดังเรื่องบุพเพสันนิวาสได้จากไปอย่างสงบในวัย 100 ปี เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 โดยคุณยายบรรเจิดศรีเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงมากกว่าหลายทศวรรษ และได้รับการยกย่องจากแฟนละครว่าเป็นคุณยายแห่งชาติ ซึ่งท่านเป็นแรงบันดาลใจ และทิ้งผลงานการแสดงอันทรงคุณค่าไว้อย่างมากมาย การแจ้งข่าวเศร้า คุณแดง ศัลยา สุขนิวัฒน์นักเขียนบทละครโทรทัศน์ และบุตรสาวของคุณยายบรรเจิดศรีได้แจ้งข่าวเศร้านี้ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยเขียนข้อความสะเทือนใจถึงการจากไปของคุณแม่ท่ามกลางการแสดงความเสียใจ และร่วมไว้อาลัยจากแฟนๆละคร และคนในวงการบันเทิงอย่างล้นหลาม พิธีสวดอภิธรรม และกำหนดพิธีฌาปนกิจ ครอบครัวจะจัดพิธีสวดอภิธรรมณศาลา10วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 พฤศจิกายน 2567 และพิธีฌาปนกิจจะจัดขึ้นในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 เวลา 17 นาฬิกา เพื่อเป็นการไว้อาลัย และระลึกถึงผลงานการแสดงอันยิ่งใหญ่ของท่าน ผลงานในวงการบันเทิง คุณยายบรรเจิดศรีเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่ออายุราว 50 ปี และมีผลงานการแสดงมากมายเช่น ปูโสมเฝ้าทรัพย์ เคหาสีแดง คู่กรรม หลงเงาจันทร์ และดาวพระศุกร์ท่านยังได้รับการยกย่องในบทบาทการแสดงในละครเรื่องบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิต ซึ่งเป็นการแสดงเรื่องสุดท้ายในวัย 91 ปี ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัว และแฟนๆทุกท่านที่สูญเสียดารานักแสดงอาวุโสอันทรงคุณค่าไปในครั้งนี้